พี่น้องเอ้ย ขอโทษทีเมื่อกี้นี่มันขี้ไม่สุด พี่น้องครับ ผมต้องขอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมตอนนี้เป็นคู่กรณีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องฟังผมพูดเมื่อวันเสาร์ ผมบอกให้เขาทำหน้าที่ทหารใช่ไหมใช่ อย่ามัวแต่ดีแต่พูดใช่ไหม ผมสงสารเขาที่เขาคำรามมานาน ว่าจะหายาแก้เจ็บคอเขากินซะมั่ง เขามาพูดอย่างนี้ เขาบอกว่าอย่าเอาทหารไปยุ่งกับการเมือง พี่น้องครับ เขาพูดในทำนองว่าการเมืองต้องแก้โดยการเมืองพี่น้องคุ้นคุ้นหูไหมว่าไอ้คำพูดนี้ใครเป็นคนพูด ลูกพี่เขานายอนุพงษ์เผ่าจินดาใช่ไหมใช่ พวกนี้ มาแนวเดียวกันหมดเลย พี่น้อง วันเสาร์พี่น้องจำได้ไหมผมพูดว่ายังไงผมบอกว่า สมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามมีอำนาจ พระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัส ไม่อยากให้ทหารมายุ่งกับการเมือง พระองค์ท่านบอกทหารควรเป็นทหารควรจะดูแลชาติบ้านเมือง เอาชาติเป็นตัวตั้ง เอาความมั่นคงเป็นตัวตั้ง แล้วก็ออกไปแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมือง แต่จอมพลป.พูดว่ายังไง จอมพลป.ตอบโต้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวพูดนั้นก็ถูกต้องตามหลักการ แต่ว่า ถ้าหากไม่ผิดกฎหมายทหารก็ควรจะทำได้ นัยยะมันไม่ได้ต่างกว่าที่นายอนุพงศ์กับนายประยุทธ์พูด ก็คือว่าเป็นทหาร เป็นข้าราชการ ต้องฟังรัฐบาล ถามว่า รัฐบาลกำลังจะล้มระบบตุลาการ กำลังจะล้มระบบศาลเพราะศาลพิพากษาว่าผิด แล้วจะยกเลิกความผิด ทหารบอกว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องของการเมือง พี่น้อง แล้วมาบอกว่าอย่าให้ผมเอาทหารไปยุ่งกับการเมือง ผมถามคำหนึ่ง ถ้ารัฐบาลชุดนี้ มันยกเลิกพรบกลาโหมแล้วย้ายนายประยุทธ์ มันจะให้การเมืองแก้ด้วยการเมืองหรือเปล่า ทำไมรู้ไหม เรื่องไม่ถึงตัวมันใช่ไม่ใช่ มันไม่เดือดร้อน ขอให้คุณไม่ย้ายผม แล้วให้งบประมาณผมซื้ออาวุธผมมีความสุขชิบหายเลย เห็นหรือยังพี่น้อง นี่เหรอคือทหารที่เราต้องการ นี่เหรอคือทหารที่เราต้องการพี่น้อง ถ้าอยากฟังเรื่องทหารเดี๋ยวค่อยฟังจากคุณประพันธ์คูณมีต่ออีก แต่ผมจะบอกให้พี่น้องทราบ ชาติบ้านเมือง ที่มันเป็นเช่นนี้ เพราะเรามีอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่หลอยถ้อยมาตั้งแต่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ไล่มาสุรยุทธ์จุลานนท์ชัยสิทธิ์ชินวัตรประวิตรวงษ์สุวรรณ บังเละ อนุพงษ์เผ่าจินดาและก็มาถึงประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกหกคน หกคนนี้ที่ทำให้ชาติบ้านเมืองพินาศฉิบหายพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นพี่น้องให้จำเอาไว้ จำใส่ใจเอาไว้เลย เมื่อใดก็ตาม ที่ทหารไม่ทำหน้าที่ที่ตัวเองควรจะทำ แล้วมาแก้ตัวว่าจะต้องให้การเมืองแก้ไขด้วยการเมืองว่าตัวเองเป็นข้าราชการ พวกนี้คือพวกที่เอากองกำลังทหาร อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ เอาไปต่อรองกับนักการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองพี่น้อง ผลประโยชน์ของชาติเป็นยังไงช่างมัน คุณพูดได้ยังไง ว่าอย่าเอาทหาร มายุ่งกับการเมือง เขมรมันบุกเมืองไทยเกือบตายโหงตายหาจำได้เปล่า คุณก็นั่งอมสากอยู่เฉยๆใช่ไหมใช่ แล้วยังไงอะ ต้องรอเมื่อไหร่ คุณถึงจะใช้อำนาจที่คุณได้มาต้องรอเมื่อไหร่คุณถึงจะทำตามที่คุณให้สัตย์ปฏิญาณกับธงชัยเฉลิมพลเมื่อไหร่เว้ย ต้องให้ชาติไทยสิ้นชาติไปเลยหรือยังไงใช่ไม่ใช่พี่น้อง คนที่เป็นถึงผู้บัญชาการฐานบก คนที่คุมคนทั้งสองแสนคน คนที่มีอำนาจวาสนา แต่คนคนนี้ วันนี้ กลับไม่มีศักดิ์ศรีเลย ยังสู้ผีอีเมยไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูด อยากจะตอบว่าผมรู้นะ ไอ้ความหมายที่คุณบอกว่าอย่าเอาทหารมายุ่งกับการเมืองเนี่ยแปลว่าอะไร ที่บอกว่าอย่าเอาทหารมายุ่งกับการเมืองเพราะคุณเจ็บใช่ไหมที่ผมพูดเรื่องคุณ คุณอย่าเจ็บ เพราะคุณเจ็บคออยู่แล้ว คุณคำรามอยู่ทุกวันใช่ไหมใช่ ทหารระดับผู้ใหญ่ไปแอบตกลงกับเพื่อไทย บอกว่าเฮ้ย อย่ายุ่งกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เรื่องพระเจ้าอยู่หัวและผมไม่ยุ่งกับคุณหลังจากนั้นคุณจะข่มขืนประเทศไทยยังไงเชิญตามสบาย แล้วอย่าลืมเอางบทหารมาให้ผมเยอะๆแล้วกัน นี่ไงพี่น้อง มันน่าเศร้าไหมพี่น้อง ที่ชาติบ้านเมืองมีอย่างนี้ ทำไมต้องให้ประชาชน แก่ก็แก่แต่ยังสวยอยู่ ลูกเมียต้องดู ลูกผัวต้องดูแล แต่ต้องมากางร่ม ตากแดด มาต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมือง ประยุทธ์จันทร์โอชาคุณไม่อายมั้งเลยเลยเว้ย ขอบคุณครับ